ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรูอยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที อยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู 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 อยากให้พี่ลองเจาะหูให้หนูที อยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที ชะ ยู เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ หูของหนูยังอ่อนละบอกก่อนไรเดียงสาเจาะเบาๆนะคะพี่ขาอย่าขยี้ รูใหญ่ไม่เข้าทีเอาแต่แค่พอดีรูกะจิรีก็พอเอาแต่แค่พอดีรูกะจิรีก็พอมาหูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรูอยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที หูยังไม่มีรูเจาะหูให้หนูที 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 หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรูอยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที หูยังไม่มีรู หูยังไม่มีรู ยังไม่มีรูไม่ใช่หูยังไม่มีรูหูหนูยังไม่มีรู อยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที อยากให้พี่ลองดูเจาะหูให้หนูที หูยังไม่มีรูหมดแล้ว
คนละ คนบ้าอะไร เพลงอะไรก็ไม่รู้เจาะ ร้องเพลงไม่จบสักที
เดี๋ยวแบบไม่ทำเลยนะพี่มึงเนี่ยเคยจำเนื้อเพลงได้บ้างไหม
พวกหนูหอบกันอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าเต้นเหนื่อยเต้นหอบนะ
อะไร
จำเหนื่อยเขาจำเหนื่อยเขา
ไม่ใช่ก็ซ้อมอยู่เมื่อกี้
จนต้องเตือนว่าเพลงมันจบแล้วมันจบแล้ว
ดนตรีมันเหลือคุณแม่ไม่สงสารดนตรีเหรอเวลาเขาว่างเปล่าๆเราก็ใส่มันให้เนื้อเต็มไป
โอ้ยแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกพวกหนูจะได้ไม่ต้องเต้น
เอางี้ดีกว่าเราสวัสดีท่านผู้ชม
ตายแล้วสวัสดีพร้อมกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
แต่เพลงฮายอาภาพรยากเพราะว่าร้องแต่ละที่ไม่เคยซ้ำกันเลยอะ
แดนเซอร์ก็เต้นสู้ตายนะคะ อันนี้ขึ้นชื่อเลยเป็นเอกลักษณ์ของอาภาพรเลย
ท่าเต้นใครคิดหนูท่าเต้น
ถ้าเต้นน่ะจริงๆแล้วบอยแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยถ้า
บอยคนเดียวกันกับที่เราพูดถึงบ่อยๆไหมคะ
อีบอยเหรอคะ
คนที่
ใช่ใช่ใช่
คนที่ด่าเขาประจำ
พูดถึงหรือด่าคะ
วันนี้ขอเชิญครูบอยมาเพื่อเคลียร์
เหรอคะ
ครูบอยเชิญค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยตะกี้นี่ก็ร้องไม่ทันเพลง จะทำยังไงเนี่ย จะให้ทำยังไง
ลองทำแต่ว่าดนตรีมันเร็วดนตรีมันเร็ว มันเอาความมันแต่คุณแม่มันนะไม่ไหวนะแต่เสร็จปุ๊บ มึงดูอายุด้วยอีบอยมึงดูอายุด้วย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยไอ้เลิกแล้วขนาดกูจะทำเป็นไอ้นี่แล้วชิงฉับแล้วนะชิงชิง
ถ้าทำเป็นชิงฉับก็ไปนั่งทำเองกันแล้วกันไม่ต้องเรียก
มึงพูดเองนะ
ดู มาชิงฉับอะไร
หูหน่อย
หูก็คือหู
ค่ะ
หูหนูไม่มีรู
หู
หนูไม่มีรู หูหนูนั้นไม่มีรูแล้วก็เปิดอันที่สามแล้วหูหนูไม่มีรู หูหนูนั้นไม่มีรู
เยอะเนาะดนตรีมา
ลองดู
5 4 3 2 หูนั้นไม่มีรูหูหนูนั้นไม่มีรู
5 หูนั้นไม่มีรูหูหนูนั้นไม่มีรู
ได้แล้ว
โอเค
ไม่ทันนะไม่ทัน
ครั้งหน้ารับคอนเสิร์ต
ทำไม
เด็กๆไม่เอาละ
ทำไม
เอารุ่นนี้แหละ
ได้
ตายแล้วงานก็เพิ่งจะมีจะให้ออกซะแล้วมึง
หัวไวมาก
ขอลองทีนี้ขอลองหนูลอง
4 3 2 หูนั้นไม่มีรูหูหนูนั้นไม่มีรู หูนั้นไม่มีรู หูหนูนั้นไม่มี
ตายแล้วถ้ารู้ว่า เจสุนารีเก่งขนาดกูย้ายคณะไปนานแล้วกูย้ายคณะไปนานแล้วเนี่ย
วันนี้คุณแม่ฮายอาภาพรและชาวคณะมาเยือนผู้หญิงทำมาหากินแบบจัดเต็ม ทั้งลีลาการร้องการเต้นและการด่า การปะทะคารมกับครูบอยเพื่อนรัก แถมยังสอนแม่ๆพิธีกรของเราเต้นท่าเจาะหูแบบยั่วๆอีกด้วย แต่ความสนุกยังไม่หมดค่ะ ช่วงหน้าเรามาทำมาหากินแบบแซ่บๆกันต่อนะจ๊ะ หลังจากที่เราพากันซ้อมท่าเต้นเจาะหูให้หนูทีกันไปแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องมาเจาะลึกการทำมาหากินในอาชีพใหม่ของแม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับช่วงโควิดระบาด จะ ที่ทำเล่นๆ กลายเป็นจริงเป็นจังขนาดนี้ได้ยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
โควิดเป็นช่วงเขาเรียกว่าวัดใจกันเลยนะช่วงโควิดเนี่ย
ที่ผ่าน
หยุดงานโชว์กี่เดือนเพื่อน
โอ้โหกี่เดือนนี่บอย
ถ้านับถึงตอนนี้ก็ประมาณ8 เดือน
แต่ระหว่างที่วงพักไม่ได้ไปทำงานรับงานไม่ได้
ใช่
แต่ทุกคนก็มารวมตัวกันนะคะ เพราะว่าเกิดอาชีพใหม่อาชีพใหม่ที่ว่าอะไรยกมาเด็กๆยกมา
อิจฉาละสิอิจฉาละสิ
จ๋า
ดูโหยหิวทั้งคณะเลยว่ะ
แป๊บเดียวทำไมผิดพันเยอะแยะไปหมดเลย
มันคิดแตกหน่อมาเรื่อยๆมันต่อยอดมาเรื่อยๆเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพวกนี้ยังไม่มีอีแวกไงบอกเจ๊หนูทำอะไรดีเห็นเจ๊ขายแล้วหนูก็อยากขายบ้างอะไรเงี้ยและไอเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นของเพื่อนเพื่อนจะมายืมตังค์ก็บอกช่วงโควิดมึงยังกล้ายืมกูอีกเหรอ เอางี้ดีกว่ามึงไปคิดเมนูมาแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยขายคุณแม่หนูก็เลยรอดตัวไม่ต้องให้ยืมเขาก็ทำมาเนี้ยเดือนนึงเขาก็ได้แบบโอ้โหหลายหมื่นเป็นแสนเหมือนกันนะ
อร่อยนะ
อร่อย
นึกว่าเขาทำมั่วๆตอนที่ตอนแรกก็ไม่กล้ากิน
น้ำพริกปลาทูสวรรค์ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าคลุกใหม่ๆเนี้ยถ้าคลุกแบบแล้วมันจะหอมสมุนไพร
อยู่ในนี้ใช่ไหมนี่อันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อร่อยค่ะอร่อย
ตอนแรกก็มีปลานิลแดดเดียวอย่างเดียวแล้วแรงบันดาลใจก็คือจากเจ้ของหนูนี่แหละบอกหนูบางทีคนเขากินปลานิลอย่างเดียวเขาก็เบื่อเหมือนกันนะหนูอย่าไปเอาอะไรไกลตัวคิดใกล้ๆตัวเราก็ปิ้งขึ้นมาเฮ้ยตอนเป็นเด็ก แม่เขาสับปลาร้าให้เรากินอร่อยนี่หว่าเราก็เลยนึกถึงตรงนี้ก็เลยให้แม่สับปลาร้า
บอกว่าอะไรก็ได้ทำเถอะ
สิ่งที่ใกล้ตัวเราก็เลยได้ตัวนี้มาปลาร้าสับสูตรของแม่
ตัวที่สอง
ตัวที่สองออกวันเป็นร้อยกระป๋อง
ทุกวันนี้เลยต้องพาแม่ไปนวดทุกวันทุกวัน
ต่อมาก็เลยเอ๊ะเราก็เป็นคนที่ชอบกินน้ำพริกแมงดาที่บ้านเราก็เลยลองทำสูตรบ้านเราแมงดาตัวละ30 บาท
แมงดาแพงนะคุณแม่แล้วหายากด้วย
ใส่กระปุกละ1ตัว1ตัวไอ้แหวดเนี่ยอยากขายด้วย
อะไรอะ
ไอ้แหวดก็เลยทำมาสอง
อันนี้คือไส้อั่วสมุนไพรค่ะเอาเหนือกับอีสานมา adapt ให้เข้ากันนะคะแล้วก็เอาแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้คนภาคกลางทานได้ด้วยค่ะ
คุณแม่เชื่อไหม2 เดือนก่อนหนูจะให้ผ่านหนูเป็นคนชิมอ่ะ
จนหนูเริ่มถอดใจช่วงแรกๆไม่ผ่านสักทีไม่ผ่านสักที
ของนางก็อร่อยรสชาติดีเลยทีเดียวตักลองชิมดู
จริงป่ะไม่ได้เป็นพี่น้องกันแล้วเชียร์กัน
ไม่ได้เชียร์เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ชอบขี้หน้ามันหรอกเวลาไปออกร้านมันขายดีอยู่คนเดียว
แล้วมีปัญหาอะไรไหมคะสำหรับแม่ค้ามือใหม่
โอ้โห ปัญหาคุณแม่ปัญหาหนักมากไม่รู้จักคำว่าออนไลน์ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าการขายออนไลน์เนี่ยหนูนั่งคิดตลอดว่าเฮ้ยขายออนไลน์มันจะขายได้ไงขนาดหน้าร้านยังขายยากเลย ก็ด้วยความที่ปลานิลเนี่ยปลานิลก็ทำกับแม่ตอนแรกว่าจะต้มยำเครื่องต้มยำไม่พอก็เลยมาหมักอ้าวไม่มีเกลืออีกก็เลยเอาน้ำปลาที่เรากินอ่ะขวดละ50 กว่าบาทมาหมักแล้วทอดแล้วกินอุ้ยอร่อยก็เลย รีวิวเล่นๆอ่ะถ้าใครสนใจสั่งมาได้นะคะ วันแรกเกือบ 30 กิโลบอกเจ๊วันนี้คนออเดอร์หนูมา 25 28 โลบอกดีๆหนู วันต่อมา 50 กิโล วันต่อมา100กว่ากิโล แล้วทีนี้เราผลิตแล้วเราไม่รู้จะส่งลูกค้ายังไงอ่ะก็ติดต่อวินมอไซค์ที่เราเคยใช้กันประจำตอนแรกอะเจ๊หนอนขึ้นเลยนะแล้วทำไงอะทีนี้
มันของสดอะเนาะ
มันของสดคุณแม่ทำไงอะมานั่งคิดดู มันมีโกดังที่เขาให้เช่า ใช้ไอ้นี่เป่าค่ะ พัดลมลงเตรียมใหญ่ๆอะ4 ตัว4ข้างฟู
เบาเลย
แต่ล่าสุดมีเมนูใหม่นะ
ค่ะ
ปลาดุกแดดเดียวเป็นปลาดุกนาเลิศมาก
เน่าไปกิโลแล้ว
200 กว่าโล
ล่าสุดนี่คือทิ้งไป200กว่าโล
ฉันขอทิ้งได้ไหม
เหรอ
จริงจริงจริงเหรอจริง7 วัน
ฉันขอไปให้แม่ฉันทำน้ำปลาได้ไหมอ่ะ
อย่าไปเลยให้
นี่ด้วยเหรอ ตายแล้วเสียดายอ่ะ
แจกชาวบ้านตอนแรกก็จะทิ้งชาวบ้านบอกไม่ต้องตุหน่อยๆเนี่ยชอบ
มันนอกเขา
เพราะมันไม่ได้แดด
แต่ขายไม่ได้
ตากแล้วฝนตกแล้ว
แต่วันนี้
ตากใหม่
สั่งมาอีก200 โลกำลังทำ
เอาใหม่
อย่าคิดว่าหนูจะยอมแพ้เพราะปลานิลหนูยังอยู่ได้
โอ้โห
ไม่ยอมแพ้หรอก
รออะไรตบมือให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
หนูเพิ่งรู้นะว่าเจอปัญหาแบบนี้เจ๊ทั้งไฮเนี่ยเป็นนักร้องเนาะแล้วเป็นนักร้องทำไมนักร้องดังด้วยสิแล้วอยู่มาเป็นแม่ค้าเงี้ยเจ๊ไฮรู้สึกไง
เหนื่อยที่ คือต่อไปเนี้ยเวลาไปตามตลาดอะเนาะเจ๊เนาะเราก็ไม่อยากจะไปจู้จี้กับแม่ค้าเยอะไม่อยากจะไป
ต่อราคาอะไรก็แล้วเพราะว่าเรารู้เลยว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เขาได้มันเหนื่อยจริงๆแล้วกำไรเป็นบาท การเป็นแม่ค้ามันก็ดีอย่างนะมันทำให้เรารู้สึก มันต้องประหยัดและมัธยัสถ์เพราะว่าต้นทุนเราขนาดนี้เรากำไรหลักบาท2 บาท 3 บาทอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้
จะบอกให้ฟังนะอันนี้กระปุก10 กว่าบาทได้กำไรอ่ะ ตักกูต้องขายกี่สิบกระปุกได้เป็นเงินหมื่นเอาคิดดู แล้วเราไปแหกปากแวกๆเราได้เงินเป็นหลักแสนกลับบ้านละเพราะฉะนั้นบางครั้งมันก็ทำให้เราแบบว่ารู้เลยว่า อะไรมันไม่เหมือนเดิม
ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ
มันไม่ได้อะไรมาง่ายๆเพราะฉะนั้นเราต้องสังวรตัวเองเอาไว้ซะว่า อย่าคิดว่าตัวเองเป็นดาราแล้วจะอยู่ยงคงกระพันแล้วเงินคุณมีแล้วอย่ามาทำเป็นอวดวันหนึ่งใครจะไปรู้ว่า มีเงินแล้วไม่สามารถจะออกไปไหนได้หรือเงินซื้ออะไรไม่ได้อย่างที่เราผ่านมาคุณแม่โควิดมันทำอะไรที่มันสอนอะไรข้างในเรา
แต่จริงๆอ่ะแม้ว่ากำไรมันจะน้อยนะแต่เรารู้สึกเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น นะแล้วก็มันสอนให้เราอดทนนะเราไปขึ้นเวทีร้องเพลงเนี่ยไปในนามของนักร้องเนี่ยคนจะเวลคัมเราทุกอย่างเลยแต่พอเราไปในนามของแม่ค้าคนที่จะควักสตังค์ซื้อของกินเนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะแยะมากนะ
ไม่อร่อยเขาก็ไม่ซื้อนะคุณแม่จริงๆ
เพราะฉะนั้นมันต้องอดทนน่ะบางทีถูกปฏิเสธแบบหน้าหงายเลยแต่เราก็ต้องยิ้มนะ
แต่หนูไม่รู้สึกไงว่าเจ๊ไอการที่เราไปเป็นนักร้องแล้วร้องเพลงแล้วได้เงินมามันง่ายเนาะแต่ตรงเนี้ย ที่เรากว่าจะได้มาแต่ละบาทอะ รู้สึกมันสนุกกว่าไหม
สนุก
มันสนุกกว่านะ
สนุกมีความสุข
กว่านะ
สนุกมีความสุขแล้วก็เหนื่อยบางคนเชิญเลยค่ะชิมได้นะคะไม่เป็นไรไม่ซื้อไม่หาบางคนเขาชิมทุกอย่างเลย ไม่เอาได้ไหม
เขาก็ไม่ซื้อ
อะไรก็เกิดขึ้นได้และต่อจากนี้ไปเหมือนพี่ไฮพูดคำหนึ่งไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนเดิมแต่อยู่ที่ว่าความไม่เหมือนเดิมของเราเราจะปรับเราจะรับมือเราจะเปลี่ยนแปลงและเราจะไปกับมันยังไงให้เราอยู่รอดในวิกฤตทุกวิกฤตจะมีโอกาสเสมอ
ช่วงโควิดต้องบอกเลยนะว่าถ้าไม่ได้ปลานิลเนี่ยเราก็ไม่รู้จะควักอีกเท่าไหร่ตักตั้งแต่มีสินค้าตัวนี้ออกมาไฮไม่ได้เอาเงินเก่าควักมากินเลยนะคุณแม่เนี่ยค่ะที่ช่วยชีวิตของพวกเราทุกคนขอบคุณปานินขอบคุณปานิน
ขอบคุณปานินค่ะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ
พี่ไฮจ๋าฝากร้านของพี่ไฮได้เลย
ติดต่อได้นะคะที่เบอร์โทรนะคะ 0901177177 หรือไม่งั้น add ไลน์มาก็ได้นะคะมี at sign นะคะ HIARPA 88 วงก็ยังรับอยู่นะคะแต่ถ้าไกลเกินไปหรืออะไรยังไงถ้าเรามีงานประจำ
รับค่ะ
ถ้าไม่
รับค่ะ แล้วก็จะแถมนักร้องอีกคนนึงไปด้วยค่ะ
เขามีเพลงใหม่คุณแม่
ทำเพลงเองค่ะออกแล้วค่ะออกแล้วแค่สร้างสถานการณ์ค่ะ
ใช้ชื่ออะไรใช้ชื่ออะไร
นักร้องสาวเสียงแปดแหวดอีแหวดนครสวรรค์ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันหลังมาอีกวันหลังมาโชว์เพลงด้วยนะคุณนะ
ได้เลยค่ะ
ช่วงหน้ามีหนุ่มหล่อรอเราอยู่สักครู่เดียวค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามิน B
ขอต้อนรับเสือสิ้นลายพี่เคค่ะสวัสดีค่ะ
อุตส่าห์มาด้วย energy พร้อมพี่เปิดมาเสือสิ้นลายเลย
พอเวลาแต่งงานอะมีเมียมันสิ้นลายไหม
พี่อย่าเรียกว่าสิ้นลายดีกว่าเรียกว่าเรารักและให้เกียรติเขามากเกินกว่าที่จะไปมองคนอื่น
วางมือเฉพาะเรื่องนี้แต่เรื่องการดูแลร่างกายไม่
โอ้ยไม่พี่เรื่อง
ไม่วางมือ
เรื่องการดูแลนี่จะบอกว่าผมโชคดีมากที่ภรรยา น้องโยเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันเขาเวลาออกกล้องเขาต้องการจะดูดีที่สุดคือความสามารถเขาเก่งมากอยู่แล้วพี่แต่เราออกกล้องเขาต้องการให้ทุกอย่างมันผสมกันให้คนดูได้สิ่งที่ดีที่สุด
แต่พี่เคก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วกดดันไหมพอเจอคนมีวินัยกว่าเรา
ทุกวันเหมือนกัน บางวันตื่นมา อยากจะกินแชมเปญแล้วก็แบบปล่อยให้วันนี้สบายๆนอนเกาพุง
ชิวชิว
มาถึงปุ๊บเขาหยิบไอ้ถุงมือมวยอะต่อยขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เราก็ละอายเนาะ
เราก็นั่งมองแล้วก็แหมเอ้ยเราก็วาง
รู้สึกละอายรู้สึกละอาย
แก้วแล้วลุกไปต่อยด้วยเลย
แต่ไม่เครียดใช่ไหม
ไม่เครียด ไม่เป็นไร
คนแบบนี้ไม่เครียดเพราะว่าผมไม่ร่วงสักเส้นเลยไม่มีทางเครียดคนแบบนี้
ใช่แล้วอิจฉาในผมของพี่เค
ใช่
นี่เอาจริงวันนี้ที่มาคือนอกจากมาเจอมาทักทายพี่สาวแล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าวันนี้ผมเอาข่าวที่ดีที่เคยดีอยู่แล้วน่ะ
มาก
plus 2บวก2มาฝาก
มันคืออะไร
คือเซน hair tonic เนี่ยมันดังทั่วประเทศอยู่แล้วและตอนนี้คุณหนึ่งเจ้าของเนี่ยเขาจัดสูตรใหม่เขาเรียกว่าเซน hair tonic plus 2
คือ
บวก2เข้าไปตั้งใจฟังนะ plus แรกนะก็คือสารสกัดจากแอปเปิลเจ้าสารสกัดแอปเปิลเนี่ยมันจะเข้าไปเหมือนกับบำรุงแล้วอีกหนึ่ง plus ก็คือโปรตีนเปปไทด์นี่เรื่องจริงนะพี่ลองมาแล้วคือพวกแอนนาเกน 4% ทุกอย่างที่มีอยู่ในเซนมีอยู่
เฮ้ย
เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติม
แล้ว แต่ว่า plus 2 เข้าไปเจ้า2ตัวเนี่ยคือมันจะชะลอเรื่องผมหงอกด้วยและลดนี่ลดความร่วงเห็นหัวจุกไหม
โอ้
เห็น
เพราะคนน่ะจะบ่นมียานเขาบ่นมาว่ามันจะออกไปแบบนี้ออกมันพุ่งออกมาคือมันจะครอบคลุมเป็นจุดมันไม่จ่อ
ค่ะ มันไม่จอมันไม่จอ
คุณหนึ่งก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเซน hair tonic plus 2เนี่ยขอดีไซน์ฝาจุกใหม่ ให้มันตรงจุดเลย
จ่อเข้าไปเลย
ส่ง
รุ่นนี้เรายังไม่มี
ส่งตรงถึงที่
ยังไม่มี
เอาของพี่สิ
เนี่ยอันนี้ให้ขอโทษนะครับนี่ให้ดูนะเนี่ย
ได้
เออ
ฉีดกันปุ๊บสมมติอยากตรงนี้ใช่ไหม
มันไม่กระจายใช่ไหมไม่กระจายใช่ไหม
มันตรงจุดเลยอะ
แล้วเขาเพิ่มปริมาณ2เท่านะ
ค่ะ
ขวดเนี้ย150 ml สามารถที่จะปั๊มออกมาเนี่ย1ปั๊มเนี่ย ได้ทั้งหมด 1,400 ครั้งต่อขวด และมีการ test มาแล้วว่าฉีดอย่างเงี้ยผมฉีด1 2 3 4เนี้ยได้ 1,400 ครั้งเพราะฉะนั้นขวดเนี้ยมันจะอยู่กับคุณได้ถึง2เดือนด้วยกันแล้วสารสกัดทุกตัวเนี่ยคุณหนึ่งก็
ค่ะ
make sure แล้วนะว่าให้ทีมงานนะว่ามีงานวิจัยทุกตัว
ไม่มีสีไม่มีกลิ่น
ใช่เหมือนเดิมนะ
ใช่
ไม่
แบบ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีพารา
เนินอะ
ชอบมาก
เบนไม่มีแอลกอฮอล์เลยคือเหมือนฉีดน้ำอะไร
โปรสิโปร
ถ้าอย่างนี้ จดเบอร์ไว้ก่อน
อ่ะ
02 263 5997 02 263 5997 หรือว่า
อืม
Line @WMTV นะผมจะเปิดโอกาสให้แค่100สายแรกเพราะของมันดีและของมันแพง
ใช่
นะปกติ1ขวดเนี่ยดูราคาหลังก่อนเดี๋ยวผมแกะเลยนะ
ได้จ้ะ
4,590 บาทนั่น
ตามร้านขายยา
ตามร้านขายยาไปซื้อได้นะ
ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะราคาเต็ม
ถ้าคุณมี 4,500 คุณเดินไปซื้อเลยเราจะได้กำไรมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่มารายการของพี่หนุ่มแหม่มไม่ได้ผมจัดให้เลยว่าวันนี้คุณได้เซน hair tonic plus 2 2 ขวด
อือหือ
concentrate 3 แท่งบอกนิดนึงจำได้ไหมตอนที่เขียนคิ้วอะ
คิ้วใช่
อยากให้ผมขึ้นตรงไหนตรงที่เครียดไหม เอาไปทา
สำหรับสุภาพบุรุษที่ต้องการมี
มีเครา
มีหนวดมีเครา
หนวดมีหนวดมีเครา
คน
เลิศอะ
ได้สาวๆที่คิ้วบางก็สามารถ้เติม
คิ ว
เติม
ได้
ไฮ
ได้
เขาเรียก concentrate ผมจัดให้3แท่งทั้งหมดเนี้ย ในราคาเพียงแค่ 2,990 บาทแค่นั้น และเจ๋งกว่านั้น ถ้าคุณสั่งเซตนี้นะ 2,990 บาทเอา 5 ชิ้นเนี่ย คุณสามารถแลกซื้อแชมพู Anti Hair Loss Micellar Shampoo จากเซนแฮร์โทนิกเนี่ย ในราคาเพียงแค่ 450 บาทแค่นั้น ย้ำอีกทีนะ 022635997 หรือว่า Line @WMTV 100 สายเท่านั้น ผมเปิดโอกาสให้คุณโทรได้ 3 2 1 โทรได้เลยครับ คือสำหรับผมเนี่ยหลังจาก
ใช้แล้วเป็นไงบ้างฮะ
ตอนที่เจอคุณหนึ่งตอนแรกตอนนั้นน่ะก็คือด้วยการที่ตอนยีผมทำผมเปลี่ยนตอนนั้นมีดัดด้วย อยากเกาหลีอยากเป็นหนุ่มเกาบ้างอยากเป็นโอป้า
เปลี่ยนทรงไม่ซ้ำเลย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมเริ่มร่วงพี่ แล้วพอผมมาใช้อ่ะตอนนั้นที่รู้จักกับเซนแฮร์โทนิกใหม่ๆอ่ะพอเริ่มใช้ได้สักเดือนแรกปั๊บพอมัน work กับผมปั๊บคุณโยคุณภรรยาเอาไปใช้แม่เห็นแม่บอกเฮ้ยมัน work จริงเหรอเอาไปใช้ เอาจริงคนที่ใช้แล้วแบบผมเห็นแบบมันดีมัน work ที่สุดเลยนะ คือพี่หนุ่มพี่ชายคนโตที่อยู่ที่นิวยอร์กเขาเป็นคนที่ผมบางพี่ แล้วเขาใช้เซนแฮร์โทนิกเนี่ยขอทีมงานไปเนี่ยไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ ขอดื้อๆไปเลยอะแล้วไปใช้แล้วปรากฏว่าผมตัวเนี้ยสลวยมาก
ดูคุณหนึ่งเองดิคุณหนึ่งเองอ่ะใช่ตัวคุณหนึ่งเอง
ต้องบอกทั้งหมดเนี่ยมีรางวัลการันตีด้วย อันนี้สำคัญมากคว้ารางวัลมาแล้วนะครับ แล้วคุณหนึ่งเจ้าของเซนแฮร์โทนิกเนี่ยนี่คือหน้าตาคุณหนึ่งปัจจุบันเขาหล่อแบบนี้ สูตรนี้มันดีมาก สูตรไอ้โปรตีนเปปไทด์เนี่ย ผมลองมาแล้วเพราะผมตัวเนี้ยมันชอบขึ้นไงพี่
มันเริ่มแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ไหม
มันเพิ่งจะมาพี่ เครียดจากการแต่งงาน
แต่รุ่นนี้เรายังไม่มีเลยนะ รุ่นนี้เรายังไม่มี
ใช่ อันนี้ของใหม่เลยพี่
เพราะฉะนั้นคุณต้องสั่งคุณต้องสั่งคุณต้องสั่ง
คนที่ต้องใช้เจ้าเซนแฮร์ plus 2ของเราเนี่ย คือคนที่ต้องการบำรุงเส้นผม ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย พี่น้องชาวไทยบอกได้เลยว่า ถ้าคุณคิดว่าเซนแฮร์โทนิกมันดีอยู่แล้วนะ นี่คือเซนแฮร์โทนิก plus 2ดียิ่งกว่า 2 เท่า
ย้ำโปรอีกทีได้ไหมคะคุณ
ปกติขวดนึงเนี่ยมัน 4,590 บาทตามกล่องนะ เดินไปซื้อได้นะ แต่วันนี้ผมจัดให้เซนแฮร์โทนิก plus 2 2ขวด concentrate 3แท่งในราคา 2,990 บาท แล้วถ้าสั่งเซตนี้คุณสามารถแลกซื้อแชมพูของเราได้ด้วย ในราคา 450 บาทแค่นั้นเองครับ ดีไหม
ก็เลิศมาก
ดีมาก
เฮ้ยมันดีพี่
มากคุณผู้ชมค่ะต้องโทรเดี๋ยวนี้ และสั่งเดี๋ยวนี้เท่านั้น
ครับผม
ให้กี่สายเนาะ
อ่ะเอาอย่างนี้จนกว่าจะหมดรายการจะจบรายการ 02263จริงเหรอพี่หนึ่งไม่ว่าใช่ไหมอ๋อมันทำหน้าอยู่ไม่เป็นไร 022635997หรือว่า Line @WMTV เราจะทำหน้ามาหลอกจริงอ่ะชอบ
022635997 รีบเลย
วันนี้ขอบคุณเซน
ขอบคุณครับขอบคุณทุกสายครับ
ครับคำคมครับคน
อย่าเสียเวลาไปกับความเพ้อฝัน ต้องลงมือทำเพื่อให้มันเป็นความจริง
แล้วอย่าเครียด อย่าเครียดนะคะ ถ้าเครียดมาพบกับพวกเรานะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมง 10 นาทีอย่าเครียดเจอกับพวกเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ลาไปก่อนจ้ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ